โอเค วันนี้ก็ผมจะมาเล่นเกมโปเกมอนนะครับ แต่ว่าคือผมจะเล่น อันนี้นะครับ แบบ save ตัวเองเลยนะครับ เออ นี่ save save ตัวเองเลย นี่ผมขี้เกียจไปเล่นแบบเล่นใหม่นะครับอืมขี้เกียจไปเล่นใหม่นั่นเอง นี่ ครั้งแรกเลยที่ผมมาเล่นเกมโปเกมอน โอเคผมก็ผ่านยิมอะไรเออ what the fuck ช่างมันเถอะนะครับ โอ้ยมันกระตุกจังเลยวันนี้ โอเค เราไปกันเลย เอา ตอนนี้ไม่สามารถไปได้นะครับ ต้องไปทางนี้เหรอ โอเค ไปเลย อุ้ย ผมไม่มีโปเกมอนที่มันตัดหินได้เลยนะครับ ไม่มีสักตัวเลย บอกเลย บอกเลยไม่มีสักตัว ทางไหนอ่ะ อ๋อจะไปทางไหน นี่ผมไปมั่วนะผมไม่รู้เลยผมลืมแล้วแหละ ว่าต้องไปทางไหนบ้างนะผมลืมแล้ว ทางนี้ปะวะ เอา มันก็กลับมาที่ทางเดิมนะครับ เออมันวนนั่นเองมันวนนะครับ โอเคเราไปหาโปเกมอนกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เอา เครื่องค้างครับพี่น้องเครื่องค้าง รอสักแป๊บนึงนะครับแก้ก่อน โอเคแก้เสร็จแล้ว โอเคผมก็ผ่านยิมอะไรเสร็จแล้วอืม ที่เราผมยังไม่มีโปเกมอนที่ นะครับผมยังไม่มีโปเกมอนนะครับโปเกมอนที่ผมมีก็มีแค่ตัวเดียวนะครับอืม โอเคก็มีแค่ตัวเดียวแหละเออไปหาโปเกมอนกันต่อ ไปหาโปเกมอนกันเลยครับ ผมไม่รู้ไปทางไหนดี โอเค ไอ้สี่โอ้สองมาสองแล้ว โอเคเราได้ไปหาโปเกมอนกันเลย ก่อนอื่นเราดูก่อน ไม่ใช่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  ไม่ใช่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 โอ้ยกูปิด ปิดแล้วกดกระเป๋าสิ มีกระบวน มีโปเกบอลมีอยู่ประมาณห้าลูกนะครับ นี่หาโปเกมอนแถวนี้เฮ้ยเจอเลยวะ อ่าฮะโปเกมอนตัวนี้ โอ้ย โอเค ผมว่า มันต้องตาย ตายไหม อุ้ย กับเตย อุ้ย โอเค อุ้ยไม่ มือลั่นไปเอง โว้ย โว้ย จะจับโปเกมอน แต่เผลอมือลั่น โอเค จับต่อ อ่าฮะ เจอแล้ว โอเค ตัวเดิม เราจำไม่ได้ตรงนี้ เลย โอ้โห อันนี้มันเกือบตายเลยนะ โจมตีครั้งเดียว โจมตีครั้งหนึ่งว่าตายเลยนะ ของ เก็บเอา ฟังเลย ไป อืม เย้ ได้แล้ว นะ ได้แล้ว เย้ ได้แล้ว ไม่ตั้งชื่อนะครับ ไม่ตั้งชื่อ ยังไงมันก็มีชื่อของมันอยู่แล้ว เออ เราจะเอาตัวนี้นะฮะ โอเค มาสลับกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไป รักษาโปเกมอนตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ไปรักษาโปเกมอนตัวนี้ก่อน ไปไหนข้างล่างวะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีหมามันเห่า นะ หมาที่บ้านผมมันดื้อ เออ นะ เออ จะเห่าอะไรวะ โอเค เราก็ไปรักษากันเลย ขอตัดตอนที่รักษาเสร็จนะครับ โอเค รักษาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูกันต่อ ไป ดูกันต่อเลย ด้านล่างนะครับ เราเจอโปเกมอนแล้วนะครับ อ๋อ เลเวลเหมือนกันนะ แต่ว่าเราใช้โปเกมอนตัวนี้นะครับ จากการ ดูสิ อ้าว โจมตี มันดีแค่นิดเดียว เอ้า ติดสถานะเหรอ ได้ไงวะ เออ ติดสถานะ ผมว่า นี่ก่อน ผมว่าเอาโปเกมอนตัวนี้ไปเก็บเถอะ โอเคนะ โอเคผมมีแต่ตัวนี้แหละ โปเกมอนตัวนี้ ผมบอกแล้วผมชอบธาตุไฟมากนะ ในเรื่องนี้เลยในเกมโปเกมอนอะตัวไหนเป็นธาตุไฟผมชอบเลยตัวนั้นอะ โอเคเราจะเอาโปเกมอนตัวนั้นไปเก็บนะครับ นี่ไง เก็บเลย มันเก็บได้ปะวะ เก็บได้โอเค อืม นี่ เนาะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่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  ไม่ใช่เฮ้ย นี่ปะ เออใช่นี่ โอเคโปเกมอนตอนนี้ไปเก็บแล้ว เขียนมาหลายนาทีแล้วนะครับ ถึงนาทียังวะ โอเค โอเคก็ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ เก็บโปเกมอนเถอะเก็บโปเกมอนหรือไปฆ่าโปเกมอน อ่าฮะผมเจอโปเกมอนตัวนี้แล้วมันน่าจะปักเลย แต่ถ้าโจมตีมันมันอาจจะ ครั้งเดียว ผมว่าอาจจะครั้งเดียวตาย อ่าฮะตายจริงด้วย ไม่ใช่สีนะ โอเคเราเจออีกตัวหนึ่งแล้ว ผมว่าครั้งนี้จับดีกว่านะ จับ ผมใช้นิ้วแทนเลยได้เลยเนี่ย ใช้นิ้วกดก็ได้ เย่ได้แล้ว เอ้ามันไม่ยอม ผมจะทำให้ตายฉันแล้ว มันโจมตีผมด้วยโอ้โหแต่ผมอึดนะครับอืม อืมก็ไป อ่าฮะไม่ยอมใช่ไหม ถ้ามันกูเลยเนาะ นี่ โอเคแป๊บนึงนะครับ จับเวลา โอเคนะครับ ก็มันจับไม่ได้เมื่อกี้แม่เข้ามาในห้องนะครับนะ แม่เข้ามาในห้อง ผมว่าฆ่าเลยดีกว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรขออภัยนะครับ โอเคก็ ฆ่ามันเลยดีกว่า เพราะโปเกบอลหมดแล้วนะครับ เย้โปเกบอลหมดแล้ว เอออะไรอะ เอ้า กูเกลียดมึง มึงโคตรกระจอกเลย ขอโทษที่ด่าโปเกมอน ผมไม่ได้ตั้งใจ เผามัน โอ้โหได้แค่นี้ โอ้มันจะไปยังไงวะเนี่ย มาซื้อโปเกบอลเพิ่มดีกว่า หืม นี่เขาขายอะไร เฮ้ยโปเกบอล มันจะซื้อลูกนี้ละกันไม่รู้มีเงินหรือเปล่านี่ไง ซื้อห้าลูกเลย โอเคต้องเสียนะครับ โอเค เหลือแปดสิบสองบาทนั่นเอง โอเค อ่าจับโปเกมอนกันเลย มาโปเกมอน ผมก็ไปต่อไม่ได้แล้วเออ จำไม่ได้แล้วไปทางไหนบ้าง เอ้ยแล้วเข้าไปในถ้ำไหมเออเข้าไปในถ้ำเลยดีกว่า ไปเข้าไปถ้ำเลยครับ ไป แล้วเข้าไปในถ้ำกันเลย ว่าเราคุยกับไอ้เคียนี่วะ เฮ้ย ได้มาแล้ว คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่อะไรอ่ะผมเริ่มจำได้ต้องทำอะไรบ้างคุยกับอีวันนี่ เออผมตอนแรกผมก็ไม่ได้ดูอะไรหรอกตอนนั้นอะตอนนั้นผมก็เล่นแต่ ตอนเด็กๆผมเล่นบ่อยมากเลยเกมนี้ โอเคไปที่ของ เอ็น ซี ดี มีปะ ไม่ใช่ปะวะ ไม่ใช่ได้ปะ มันใช่ได้ปะเนี่ย อ่า นี่คืออะไร เย่เปลี่ยนแล้ว มันคือท่าอะไรนะ ไอ้แฟส นี่ใช้ไม่ได้ ว่านี่วะ อันนี้ผมใช้ยังวะ โอ้เมื่อกี้นี่ใช้ได้โอเค คือท่าอะไร ท่าปัดนะ ท่าอะไรวะ เออเจ้าหน่ะไปหาจับโปเกมอนกันเลย โอ้โหมันตั้งสิบสอง โอ้เพลงหลอนนะครับ ขอปิดเสียงก่อนนะครับ โอเคนะครับ ได้ยินเสียงเพลงละเออไม่ได้ยินละ เอ้ยไอ้นี่มันเป็นอะไรนี่หว่า ไม่น่าเข้ามาไม่น่าเข้ามา ขึ้นก่อน โอเค มาตอนนี้อีกทีนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะไปยังตรงไหนดีนะครับอันนี้อะไร บ้านหลังนี้คืออะไร คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับก็สำหรับแค่นี้ ก่อนนะครับ สำหรับแค่นี้นะครับอืม ถ้าเพื่อนๆอยากทำอยากให้ผมทำต่อ ขอมาได้เลยสำหรับแค่นี้บาย